ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับกระผมดร.ธวัช ทองโอภาส นายกองค์การบริหารส่วนตำบลตลาดใหม่อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง ในคลิปนี้นะครับวันนี้เราจะพาชมไม้ป่าที่มี มูลค่าหรือมีราคาเรียกว่าจะแพงที่สุดในประเทศไทยนะครับ นั่นก็คือต้นพยุงนะท่านจะเห็นนะครับชมต้นพยุง นะครับที่เราปลูกไว้ ในสวนนี้ที่เราปลูกไว้จำนวน เก้าสิบเก้า ต้น อายุกว่า สิบ ปีนะครับ ซึ่งเล็กบ้างใหญ่บ้างตามน้ำที่จะมารดนะครับถ้าใกล้ก๊อกน้ำหน่อยต้นก็จะโตหน่อยอันนี้ไกลก๊อกน้ำก็ไม่ค่อยได้รดต้นก็จะ แกลนบ้างอะไรบ้างสิ่งที่ผม คิดและคำนึงไว้เสมอเกี่ยวกับเรื่องการปลูกต้นไม้นะครับ ก็หวนระลึกนึกถึง ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ในในอดีตที่ผ่านมาเราจะเห็นได้ว่าเวลาพระองค์ท่านเสด็จ พระราชดำเนินไปในสถานที่ต่างๆนั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดที่พื้นที่นะครับที่จะต้องเตรียมการเอาไว้นั่นก็คือพระองค์จะต้องทรงปลูกต้นไม้นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าทุก พื้นที่ทั่วทั้งแผ่นดินที่พระองค์เสด็จ พระราชดำเนินทรงเยี่ยมเยือนพระสงฆ์นิกรของพระองค์ท่านนั้น จะมีการปลูกต้นไม้ในทุกสถานที่นะครับก็เลยเป็นต้นแบบเป็นแบบอย่างเราจึงได้น้อมนำเอาแนวทางของพระองค์ท่านมาปฏิบัติและต้นไม้ชุดแรกที่ผมปลูกไว้ เก้าสิบเก้า ต้นนี้ เป็นการปลูกที่ตรงกับวันสำคัญของชาติและของพระองค์ด้วยนะครับจึงได้ปลูกเอาไว้ซึ่งหลายคนบอกว่า ทำไมปลูกไม้พยุง นะครับเพราะว่าปลูกแล้วก็ตัดไม่ได้ แล้วก็บอกไม่เป็นไรปลูกตัดไม่ได้แต่เราก็เพิ่มความเขียวเพิ่มออกซิเจนให้กับ ประชากรโลกของเรานะครับให้มีความสดชื่นนะครับ ลดโลกร้อนนะครับจึงได้ปลูกแต่ต่อมาเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาไซเตสนะครับก็ได้ยกเลิกข้อห้ามต่างๆเหล่านี้นั้นก็สามารถที่จะตัดขายและแปรรูปได้เนี่ยจะให้เห็นความแตกต่างในอดีตที่ผ่านมาที่เราปลูกไว้นะครับ สิบกว่าปีเกือบยี่สิบปีแล้วล่ะต้นนี้ค่อนข้างที่จะใหญ่ที่สุดใหญ่กว่าเพื่อนเนี่ยโอบนะ โอบแทบไม่รอบแล้วโอบแทบไม่รอบตอนนี้ใหญ่ใหญ่มากๆสาเหตุที่ใหญ่เพราะว่าเมื่อตอนพยุงต้นนี้ ต้นยังเล็กๆอยู่ เราจะเอากล้วยไม้นะกล้วยไม้แบบที่เห็นนั่นน่ะ กล้วยไม้เนี่ยตอนนั้นเรา ตรงเนี้ยเราจะ แขวนต้นกล้วยไม้ไว้ด้วยเพราะนั้นเราก็ก๊อกน้ำอยู่ใกล้ๆเนี่ยเราก็จะฉีด ฉีดรดกล้วยไม้ต้นเนี้ย เพราะนั้นก็ น้ำก็จะชุ่มฉ่ำ อยู่ต้นนี้เป็นพิเศษหน่อยเพราะนั้นใหญ่ใหญ่มากดูผิวพรรณ อายุเกือบยี่สิบปีแล้ว โคนต้นเนี่ยประมาณสักเท่าไหร่ <laughs> เดี๋ยวจะลองวัดดูสิ แต่คาดว่าน่าจะลงแก่นแล้วล่ะประมาณเกือบยี่สิบปีเพราะว่า ไม้พยุงราคาแพงก็อยู่ที่ จำนวนปลูกที่เป็นเวลานานนะครับหลายสิบปีตั้งแต่ยี่สิบปีเป็นต้นไปแล้วก็จะลงแก่นเยอะนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวจะลองวัด โดยรอบซึ่ง การวัดโดยทั่วไปของต้นไม้ก็จะวัดโคนต้นกันนะครับ โอ้หนึ่งเมตรเศษเลยนะครับ หนึ่งร้อยสิบแปดเซนติเมตรนะครับ หนึ่งเมตรเศษโอ้นับว่าใหญ่โตจะเห็นได้ว่าแต่ละปีเนี่ยออกดอกออกเมล็ดนับแสนเมล็ดเลยจะร่วงเกลื่อนเป็นกองๆเลย เราก็ไม่ได้เก็บเอาไว้เลยก็ปลิวเกลื่อนทับถมกันเอาไว้นะครับบางทีก็ขึ้นเป็นต้นเล็กๆขึ้นมานะครับเราก็แค่เอาไปปลูกต่อ นะครับเพราะฉะนั้น ทรงพุ่มนะครับสูงใหญ่โตมากนะครับเพราะนั้นก็ บางคนก็บอกโอ้มูลค่าต้นน่าจะเป็นแสนแล้วเราก็ไม่รู้ก็ปลูก เก็บทิ้งไว้เรื่อยๆนะครับในอนาคตนะครับยามแก่ยามเฒ่า ก็เผื่อจะได้ ตัดขายเป็นทุนเป็นรอนไว้เลี้ยงชีพในบั้นปลายนะครับอะไรละนำโชคนะชอบมารับเล็บแมวเนี่ยกับต้นไม้เขาจะชอบรับเล็บเอามาเคียนนำโชคเอ้ยหิวแสงกันเนี่ยเราเนี่ยฮะนำโชค เนี่ยต้นไม้รุ่นเดียวกันจะใหญ่ไม่เท่ากันใช่ไหมเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าแต่ละต้นแต่ละต้นเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูทางโซนโน้นด้วยนะ นี่ในในระหว่างต้นเนี่ยเราก็ ปลูกต้นมะกรูดไว้ด้วยเนาะต้นมะกรูดนะครับเป็นไม้เศรษฐกิจเช่นเดียวกัน ซึ่ง ลุงชั้นลุงชั้นอายุแกแปดเจ็ดสิบแปดปีแล้วเป็นราษฎรหมู่ที่สองเป็นผู้ผู้พิการทางการได้ยินทางหูเนาะแกก็เพาะมาให้สามร้อยกว่าต้นด้วยกันอันนี้เป็นเพาะด้วยเมล็ดนะต้นพวงครามเนาะ รองนายกประภาสช้างเชื้อเขาก็ เพาะชำ ต้นไม้ขายอยู่ก็มาให้ไว้ห้าหกต้นนะครับแล้วก็ปลูกปีนี้เริ่มออกดอกแล้วล่ะพวงครามเริ่มออกดอก ซึ่งต้นพยุง แต่ละต้นนั้นส่วนใหญ่ก็นกกระจาบจะมาทำรังเดี๋ยวจะให้เห็นทางด้าน ไปถ่ายด้านโน้นจะเห็นรังนกกระจาบเยอะ พอครบปีเนี่ยมันก็จะร่วงร่วงแล้วก็มันมันก็มาทำรังใหม่รังนกกระจาบเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเนี่ยร่วงลงมาที่พื้นอย่างเงี้ยเนี่ยจะร่วงลงมาเยอะแยะเนี่ยเนี่ยเราไม่จะไปเด็ดไปดึงออกมาเนาะแขวนไว้ดูเล่นก็ดูสวยงามดิ เนี่ยต้นเต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้นใบเนี่ยแล้วก็ปล่อยทับถมให้เป็นปุ๋ย อินทรีย์ต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตามโคนเนี่ยใบหนาตึกเลยเดินย่ำใบ เนี่ยแต่ละต้นจะใหญ่โตเริ่มใหญ่โตผิวพรรณ เริ่ม แตก นะครับ แสดงถึงอายุของ ต้นไม้ที่มีอายุมากขึ้น เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าต้นพยุงนะครับในรุ่นแรกที่เราปลูกไว้ เก้าสิบเก้า ต้นนะครับ ต้นเริ่มโตใหญ่ คือเราจะปลูกเป็นไม้ป่าสวนผสมเนาะ อ่า เนี่ย ต้นมะค่าโมง ต้นมะกรูด ต้นมะฮอกกานี โอ้นู่นก็ ต้นเขาบอกปลูกไว้ทำไมผีดุต้นอะไรเอ่ยต้นตะเคียนทอง เนี่ยบางทีแตกกิ่งแตกก้านเราก็ต้องคอยตัดออกเนาะเอาไว้จะต้นตรงๆขึ้นไปอันนี้ใบไม้จะเห็นเต็มเลยเนี่ยใบไม้เป็นปุ๋ยอย่างดีเลยธรรมชาติเลยเนี่ยร่วงเต็มหมด นี่แล้วก็ห่างประมาณเท่าไหร่แต่ละต้นแต่ละต้น <laughs> บางคนก็บอกโอ้โหต้องปลูกห่างๆหน่อยเราบอกโอ้โหเดี๋ยวต้นไม้ยังไงก็ มารดน้ำ ทีเท่าไหร่ก็งามได้เท่านั้นแหละ นี่เม็ดเดียวเอง ก็สูงใหญ่ได้ก็โตได้เช่นเดียวกัน อันนี้คือที่เราปลูกไว้แล้วสิบกว่าปี เดี๋ยวจะพาไปดูอีกโซนหนึ่งปลูกไว้เมื่อสักสามสี่ปีนี่เองนะครับก็เริ่มโตแล้ว โซนโน้น ครับที่พูดไว้เมื่อสักครู่นี้นั้นว่านกกระจาบนะครับชอบมาทำรังที่ต้นพยุงนะครับเราจะเห็นได้ว่าภาพณขณะนี้นะครับคือเนี่ยของปีนี้นะครับปีนี้ พยุงนี่จะแก่แผ่กิ่งก้านสาขาไปได้กว้างไกลมาก ครับปีนี้ก็มาทำไว้ สี่ห้าต้นด้วยกันพยุง ที่ต้นพยุงเนี่ยที่นกกระจาบมาทำรัง โหทำทั้งวันเช้าก็ตื่นขึ้นมาได้ยินเสียงเจ้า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 เหมือนกับลงแขกสร้างบ้านกัน นู่นก็อีกชุดหนึ่งเนี่ยก็มาสร้างนู่นก็หลายรังอยู่เหมือนกัน ปีนี้จะทำน้อยกว่าปีที่แล้วแต่ละปีบางทีร่วมๆร้อยหรือเกินร้อยรังแต่ปีนี้น่าจะสักสามสี่สิบรังไม่กว่าได้ เดี๋ยวจะพาไปดูโซนที่ปลูกไว้ เมื่อสักสามสี่ปีที่ผ่านมาเนาะน้ำโชคจะตามไปไหนด้วยเราในหิวแสงอีกแล้วเนี่ย <laughs> ฮะ <laughs> เอาน้ำไป <laughs> อ่าน้ำไปสวนพยุงนะน้ำไป <laughs> เอา <laughs> นอน นอนเล่นซะแล้วเราเนี่ยอ้าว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  ครับในโซนนี้นะครับเราเพิ่งปลูกไว้เมื่อประมาณ สามสี่ ปีที่ผ่านมาแต่ท่านเชื่อไหมครับว่า ปลูกเพียงแค่ สองสาม ปีแล้ว จากต้น จากผิวดินขึ้นมาไม่ถึงคืบอ่ะ พอครบประมาณปีที่สองมีจำนวนหลายต้นทีเดียวที่เริ่มออกดอกแล้วก็ออกฝักนะครับเนี่ยต้นไม้จะเริ่ม น่าจะเริ่มแตกใบขึ้นมาเรื่อยๆเดี๋ยวพอเข้าฤดูฝนเต็มที่แล้วก็คงจะ งามดีนะครับ ซึ่งเราจะปลูก ถี่มากๆนะครับค่อนข้างที่จะถี่เพราะว่า พวกนี้จะแตกกิ่งก้านแขนงออกไปอย่างกว้างขวางเพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการจะบีบไม่ให้กิ่งก้านเพราะกิ่งก้านเนี่ยมันกิ่งบางทีมันเปราะเหมือนกัน ลมพายุมาแรงๆกิ่งจะฉีกขาดเพราะฉะนั้นเราก็ปลูกให้ถี่ปลูกให้ถี่มันก็จะบีบกิ่งก้านจะได้ไม่ออกมากแล้วมันจะสูงแข่งเพื่อไปรับแสงพระอาทิตย์แสงอาทิตย์นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ ตรงนี้ประมาณที่ประมาณสองงาน สองงานเราปลูกไว้ทั้งหมดห้าร้อยเก้าต้นห้าร้อยเก้าต้นด้วยกันเพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ย ของเราด้านข้างจะมีวัดการ้องร้างด้านในจะมี พิพิธภัณฑ์ของใช้ชุมชนตำบลตลาดใหม่ของเรานะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้ต่อไปจะเป็นซุ้มซุ้มไม้มงคลให้สำหรับผู้ที่จะมาเยือนนะครับมากราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดการ้องร้างและมาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ของใช้ชุมชนเนี่ยก็จะได้มาลอดซุ้มไม้มงคลนะครับห้าร้อยเก้าต้นนะครับ ซึ่งผมปลูกไว้เองทั้งหมดเนี่ยนับพันต้นนับพันต้นก็มีตายบ้างอะไรบ้างก็น่าจะย่อนพันแล้วล่ะตอนนี้เพราะฉะนั้น ต่อไปจะเป็นแหล่งศึกษาดูงานเกี่ยวกับเรื่องไม้ป่า ที่มีส่งคุณค่าทางด้าน เศรษฐกิจนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพอเราชมสวนป่า ไม้ป่าพยุงตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราจะมีสวนป่าอีกจุดหนึ่งที่อยู่ทางด้านทิศตะวันออกของบริเวณบ้านของผมนี่แหละ ทางด้านโน้นจะปลูกต้นไม้มะฮอกกานีนะครับ มะฮอกกานีเป็นไม้ป่า เป็นไม้เนื้อแข็งโตเร็วนะครับอีกโซนหนึ่งก็จะเป็น สวน ไม้ของต้นยางนาต้นยางนา แล้วก็ในส่วนของ ต้นมะค่าโมงนะครับตรงโน้นก็มีอยู่เป็นร้อยๆต้นเพราะฉะนั้นเราก็พยายามที่จะ ปลูกไม้ป่านะครับประมาณอยู่ในพื้นที่ บริเวณบ้านของผมเนี่ยก็ประมาณ สองพัน ต้นนะกว่าจะได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต่อไปก็คงจะ ยามเฒ่าชะแลแก่ชรานะครับเพื่อจะได้ ตัดขายได้บ้างนะครับแต่ว่าถ้ามันจำเป็นเราก็เก็บเอาไว้ให้อยู่คู่กับแผ่นดินของเรานะครับเพิ่มความ เขียวขจีเพิ่มออกซิเจนลดภาวะโลกร้อนให้กับโลกใบนี้นะครับในคลิปนี้นะครับก็ขอคงจบแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ